อยู่กับปัจจุบัน วิธีลดความวุ่นวายทางความคิดและเพิ่มความสุข ในชีวิตประจำวันที่เราต้องเจอความวุ่นวายและสิ่งรบกวนใจมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความสัมพันธ์ หรือการเปลี่ยนแปลงของชีวิต การที่เราปล่อยให้จิตใจจมอยู่กับความคิดที่ซับซ้อนและกังวลนั้น อาจทำให้เราพลาดโอกาสในการสัมผัสกับความสุขที่อยู่ในปัจจุบัน วิธีการหนึ่งที่ช่วยลดความวุ่นวายในจิตใจ และเพิ่มความสุขในชีวิตคือการฝึกอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งหมายถึงการใส่ใจกับสิ่งที่เรากำลังทำหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ โดยไม่ให้ความคิดและอารมณ์จากอดีตหรืออนาคตเข้ามารบกวน ทำไมการอยู่กับปัจจุบันถึงสำคัญ ลดความเครียด การคิดถึงอนาคตหรืออดีตมากเกินไปอาจทำให้เกิดความกังวล การอยู่กับปัจจุบัน ช่วยให้เราปล่อยวางความคิดฟุ้งซ่านเหล่านี้ทำให้จิตต่อใจสงบ และมีสมาธิ เพิ่มความสุข เมื่อเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน เราจะสามารถสัมผัสถึงสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้เรามีความสุขเช่น การได้ยินเสียงนกร้อง การได้เห็นรอยยิ้มของคนรอบตัวหรือแม้แต่การดื่มกาแฟร้อนๆ พัฒนาความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้น การใส่ใจในสิ่งที่คู่สนทนากำลังพูดและปฏิสัมพันธ์กับคนรอบตัวในปัจจุบัน ช่วยให้เราเข้าใจและเชื่อมโยงกับคนอื่นได้ดีขึ้น วิธีฝึกอยู่กับปัจจุบัน การฝึกสติ Mindfulness เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการฝึกหายใจลึกๆ เพียงสังเกตลมหายใจเข้าออกจะช่วยให้คุณกลับมาอยู่ในปัจจุบันได้ง่ายขึ้น ลดสิ่งรบกวนรอบตัว หากคุณกำลังทำงาน หรือใช้เวลาร่วมกับครอบครัวลองปิดโทรศัพท์หรือไม่สนใจสื่อโซเชียล เพื่อให้มีเวลาที่เต็มที่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า การออกกำลังกาย การเคลื่อนไหวร่างกาย เช่น การเดินวิ่งหรือโยคะเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้คุณโฟกัสกับการเคลื่อนไหว และลมหายใจของตัวเองช่วยเพิ่มสมาธิและความรู้สึกสงบ อยู่กับธรรมชาติ การใช้เวลาอยู่ในธรรมชาติ เช่น การเดินเล่นในสวนสาธารณะหรือการนั่งดูพระอาทิตย์ตกจะช่วยให้คุณมีโอกาสปล่อยวางความคิดและรู้สึกเชื่อมโยงกับธรรมชาติ การอยู่กับปัจจุบันไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธความคิดถึงอนาคต หรืออดีตแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะไม่ให้ความคิดเหล่านั้นครอบงำ เราการฝึกให้จิตใจอยู่กับปัจจุบัน จะช่วยให้เราสามารถรับมือกับชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นและมองโลกในแง่ดีขึ้น สรุปการฝึกอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่เรื่องยากแต่เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้ด้วยการเริ่มต้นจากขั้นตอนเล็กๆ เช่น การหายใจการลดสิ่งรบกวน และการออกกำลังกายแล้ว คุณจะพบว่าชีวิตมีความสุขมากขึ้น เมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง วันนี้คุณมีโอกาสที่จะอยู่กับปัจจุบันมากน้อยแค่ไหน และอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกกอมีความสุขที่สุดในปัจจุบัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเราและแชร์ประสบการณ์หรือความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง